สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศบนท้องฟ้าของชนบทต่างจังหวัดนะคะ หลายๆท่านอาจจะแย้งในใจว่ามันก็แค่ท้องฟ้าธรรมดาไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ในความธรรมดาของท้องฟ้านั้นก็จะแฝงไปด้วยธรรมชาติและความรู้สึกนึกคิดไปต่างๆนานา แล้วแต่จินตนาการของคนมองนะคะ วันนี้ทำงานทั้งวันรู้สึกเหนื่อยล้ามาก บางทีก็อยากจะหยุดทำ YouTube นะคะ แต่บางทีก็มีแรงฮึดสู้ขึ้นมาใหม่ เมื่อเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า แต่เวลามาถึงตอนเย็นแล้วเห็นอากาศขมุกขมัว สลัวสลัวแบบนี้ก็รู้สึกอ่อนล้าและท้อไปกับบรรยากาศค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะชีวิตคนเรา มันก็มีมุมมองหลายๆมุมมองนะคะ มีมืดมีสว่างวนเวียนไปเหมือนบรรยากาศของโลกเรา บางทีนั่งดูพระอาทิตย์ใกล้จะตกและความมืดเข้ามาเยือน ก็เป็นแรงฮึดสู้ให้เหมือนกันค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าความมืดทำให้เราต้องอยู่คนเดียว ทำให้เราต้องเหงา และไม่มีใครอยู่ข้างๆ ไม่เหมือนความสว่าง ความสว่างทำให้เราได้พบเจอผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพ หลากหลายแนวคิด เพื่อให้เราได้ศึกษาเรียนรู้การดำรงชีวิตของแต่ละคน ว่าเขาดำรงชีวิตอย่างไรเพื่อให้จะมีชีวิตรอดอยู่ได้ บางทีความมืดและความเหงาก็เป็นแรงผลักดันให้ชีวิตผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งได้มีความคิดที่จะฮึดสู้กับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่รุมเร้านะคะ ดีที่สุดแล้วที่เราเกิดมาไม่พิการ และมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ต้องขอกราบขอบพระคุณบิดามารดาที่ให้กำเนิดเรามา และมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยมาเบียดเบียนนะคะ แม้ว่าทุกวันนี้ท่านทั้งสองจะไม่ได้อยู่เคียงข้างเรา คอยช่วยเหลือเวลาที่เรามีปัญหา คอยปลอบใจเวลาที่เราทุกข์ใจ แต่ท่านก็คอยให้กำลังใจเราอยู่เงียบๆอยู่บนฟ้า ขอบคุณประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้ผู้บรรยายได้พบเจอกับสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ในการทำช่อง YouTube นะคะ ในวงการทุกวงการจะต้องมีสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ให้เราได้ศึกษาค้นคว้าอยู่เสมอนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคนเราขึ้นอยู่ที่กำลังใจค่ะ หากเรามีกำลังใจ เราก็จะมีแรงฮึดสู้ต่อไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ผู้บรรยายนะคะ และขอบคุณคำติฉินนินทา คำว่ากล่าว ซึ่งตัวผู้บรรยายเองจะนำทุกสิ่งที่ประสบพบเจอนี้มาเป็นบทเรียนในการทำช่อง YouTube ต่อไปในวันข้างหน้า ซึ่งในช่องของหญิงมอเองก็จะมีแบบฉบับของตัวเองเป็นแบบนี้ หากท่านใดที่ให้ความเมตตาสงสาร ก็ขอความกรุณาให้ความเมตตาสงสารต่อไปนะคะ หากท่านใดได้ผ่านมาดูคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ